เปิดตัว realme P วัน Speed มือถือตัวแรงในงบต่ำกว่าหมื่น มาพร้อมชิป Dimensity เจ็ดพันสามร้อย Energy แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์และรองรับชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ด้วยครับ ล่าสุดนี้ก็มีสเปคหลุดออกมานะครับ เป็น realme P วัน Speed ให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเรามารับฟังกันได้เลยครับ หน้าจอที่ให้มาเป็นจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus ความสว่าง สองพัน nit เลย อัตรา refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับตัวนี้ มาพร้อมกับชิปเซต Dimensity เจ็ดพันสามร้อย Energy มาพร้อมกับแรมสองขนาดมี แปด จิกกับ สิบสอง จิก แล้วก็มีแรมเสมือนสูงสุดได้ สิบสี่ จิกเลย ตัวรอมมี สอง ขนาดเหมือนกัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก รองรับ Memory เอส ดี Card เพิ่มเติมได้ ตัวกล้องหลังนะครับให้มา ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลย มี เอ ไอ Camera ด้วย กล้องที่สองเป็นเลนส์ depth วัดระยะ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้มา สิบหก ล้านพิกเซล มีลำโพงสตูดิโอ บวกกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และรองรับชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ครับ ตัวนี้รองรับ ห้าจี ด้วยนะ เป็น Wi-Fi หก มีช่องหูฟังแถมมาให้ ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ เลย น้ำหนักตัวเครื่อง หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัมเองครับ ตอนนี้ก็มีสีให้เลือกอยู่ สอง สีนะ วันกำหนดการจำหน่ายเนี่ยครั้งแรกก็ที่ประเทศอินเดีย ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ผ่านร้านค้าออนไลน์อย่างเป็นทางการ Realme และ Flipkart โดยมีราคาดังนี้ ตัวแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย บาท และตัวแรมสิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาอยู่ประมาณ แปดพันสามร้อย บาทครับ